ข่าวดี บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ โค้ชออกมาตอบแล้ว หลังแฟนวอลเลย์บอลสงสัย ไม่เดินทางไปเล่นลีกต่างประเทศ แต่มาเล่นให้ไทยแทน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปพูดถึงประเด็นดังกล่าวการที่เราเกริ่นหัวไปก่อนนั้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วสำหรับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าส่งออกไปเล่นลีกต่างประเทศ จนครองแชมป์นะคะ ส่งออกมากที่สุด เรียกได้ว่าคว้าเงินให้กับประเทศไทยทะลุ 100 ล้าน ไล่เลียงไปตั้งแต่ลีกสหรัฐอเมริกาที่การันตีแล้วว่าไปเล่นทั้งหมด 3 คนมีดังนี้นะคะ นุสราต้อมคำเซตเตอร์ระดับโลกเล่นให้กับโปรลีกสหรัฐอเมริกาต่อไป ต่อด้วยปาวานปิยนุชแป้นน้อยที่ไปเล่นให้กับลีกแอตแลนตานะคะในตำแหน่งลิเบโร ขณะที่พรพันธ์เกิดปราดเองก็ได้ไปเล่นให้เปิดตัวกับสโมสรออร์แลนโดเหมือนกันนะคะ และลีกยุโรปเองก็การันตีแล้ว 4 คนนั่นก็คือธนชาสุขสด สโมสรลาปิดบุคาเรสต์ในลีกโรมาเนีย อีก 2 คนนะคะในลีกอาเซอร์ไบจานก็จะมีแบมจิดาภานาหัวหนองเล่นให้กับทีมมูลอฟวีซีส่วนอีกคนนะคะก็คือทิชากรบุลเลอร์เล่นให้กับกรีดวีซีส่วนอีกคนที่กำลังรอเปิดตัวในลีกเยอรมันก็คือบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ ซึ่งในตอนนี้นะคะหลายๆคนก็สงสัยว่า พิมพิชยาเนี่ยไม่ไปเล่นให้กับลีกต่างประเทศแล้วหรอ เห็นไปเล่นให้กับรัตนบัณฑิตนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าหรือว่า ในปีนี้เองบีมจะเล่นอยู่ที่ไทย ซึ่ง คำถามนี้แหละค่ะก็ทำให้หลายๆคนสงสัยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาเฉลยนะคะ ลีกเอเชียลีกญี่ปุ่น 7 คนค่ะ มีผู้เล่นดังนี้นะคะ อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง ณัฐนิชาใจแสน ดลพรสินโพ หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตนาพันธ์ และลีกเกาหลีใต้มีผู้เล่น 1 คนค่ะ ก็คือ 2 วิภาวีสีทองนั่นเอง ลีกไต้หวันมีผู้เล่นไทย 2 คนก็คือดารินปินสุวรรณและจรัสพรบรรดาศักดิ์และในส่วนของลีกเวียดนามก็มี 2 คนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือนักกีฬาไทยที่ไปกอบโกยเงินนะคะ จากนอกที่มีการคาดการณ์ว่าสาวไทยแต่ละคนที่ไปเล่นลีกต่างประเทศจะสามารถกอบโกยเงินเข้ามายังไทยนะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า 100 ล้าน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราค่ะ ปีนี้นี่ฮอตสุดๆเลยทีเดียว ก็ต้องบอกเลยว่าบางคนที่แอดคิดว่าแบบอาจจะยังไม่ได้ไปแต่สุดท้ายนะคะ ก็มีการซื้อตัวค่ะ ต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราปีนี้ฮอตจริงๆ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยต้องการตัวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ มาถึงบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะ ที่ตอนนี้หลายๆคนสงสัยว่าไม่บินไปต่างประเทศแล้วหรอ เห็นไปช่วยรัตนบัณฑิตนะคะเล่น ซึ่งทางบีมเองนะคะ ก็เล่นในรายการวอลเลย์บอลอุดมศึกษานะคะเอสโคล่าวอลเลย์บอลยูแชมเปี้ยนคัพ 2024 โดยเริ่มนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งคำตอบนะคะที่หลายๆคนสงสัย ล่าสุดทางโค้ชรัตนบัณฑิตค่ะ เขาก็ออกมาตอบแล้วนะคะว่าบีมเนี่ยเล่นให้ลีกไทยหรอ ไม่ไปเล่นให้ลีกต่างประเทศหรอ ซึ่งทางด้านโค้ชของรัตนบัณฑิตค่ะก็บอกว่าแค่เรียกบีมนะคะมาช่วยระหว่างรอเรื่องการเดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งคำตอบนี้ก็คือยืนยันแน่ชัดแล้วนะคะว่าบีมเนี่ยไปลีกต่างประเทศอย่างแน่นอน แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมีกระแสข่าวลือว่าไปเล่นให้กับลีกเยอรมัน แต่ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องรอเปิดตัวกันแต่ที่แน่ๆบีมของเรานะคะได้เดินทางไปเล่นลีกต่างประเทศอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านความคิดเห็นนะคะ ก็ได้มีคนมาบอกว่าน้องบีมแค่ลงไปช่วยแต่ไม่เต็มเซต มีน้องหยกคอยสลับ เกมแข่งขันไม่โหดดุเดือดเหมือนทีมชาติ น้องบีมนะคะเล่นแบบออมมือออมแรง เหมือนแค่ซ้อมรอบินไปเล่นอาชีพเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงว่าถ้าในระหว่างรอไปเนี่ย ถ้าเกิดบีมพิมพิชยาของเรานะคะ บาดเจ็บขึ้นมาจะทำอย่างไร แต่จากที่ดูนะคะ เหมือนกับทางโค้ชเองก็ค่อนข้างที่จะ save สาวบีมของเราอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ เรียกได้ว่าไป control น้องๆ แล้วก็กระตุ้นน้องๆซะมากกว่านั่นเองค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ